พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร จังหวัดมหาสารคาม ขอเชิญเที่ยวงานกาชาดและงานมหกรรม มหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดี ก้าวสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ชมพิธีเปิดงานอันตรการตา เยี่ยมชมบูธนิทรรศการ การประกวดเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer การประกวดผลผลิตทางการเกษตร ชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นท้องที่ การแสดงแบบผ้าไทย เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าโอท็อป และลุ้นรับรางวัลใหญ่กับร้านมัจฉากาชาด เช่นรถจักรยานยนต์ รถจักรยาน ทีวี ตู้เย็น และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เที่ยวชม ชิมช็อป ในงานกาชาดและงานมหกรรม มหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดี ก้าวสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ใจกลางเมืองมหาสารคาม มหาสารคามเด้อ